เป็นไปตามคาดนะครับ นัดสุดท้ายสนามแรกของสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปอย่างสวยงาม สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชัยชนะของสาวไทยที่เพิ่งจบลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือการเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซต ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับ เพราะว่าการเล่นของเกาหลีใต้วันนี้ก็ค่อนข้างมาดีพอสมควรสำหรับนัดสุดท้ายของสาวไทยนะครับ ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าการแข่งกับเกาหลีใต้วันนี้เกาหลีใต้ก็มาดี แล้วก็สาวไทยของเราก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ถือว่ายอดเยี่ยมเท่าที่ควรนะครับ สกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ 25-17 28-26 แล้วก็เซตสุดท้ายเป็น 25-21 ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ แต่สาวไทยของเราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดมาได้ ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ในช่วงเซตแรกไทยดูเหนือกว่าเกาหลีใต้นะครับ สามารถที่จะทำแต้มได้หลากหลาย แต่ช่วงปลายเซต1นะครับ ก็เริ่มที่จะมีรวนนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถเอาชนะไปได้ ในเซตที่2นะครับ ถือว่าเกาหลีใต้เริ่มต้นดี แล้วก็ครองบอลเหนือกว่าไทยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ช่วงท้ายๆเซตนะครับ ไทยของเราฮึดสู้ขึ้นมา แล้วก็ไปเล่นกันดีลจนสุดท้ายแล้วสาวไทยของเราก็เอาชนะในเซตที่2ไปได้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ จากการอ่านคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลนะครับ ก็มีหลายคนว่าสาวไทยวันนี้ฟอร์มยังไม่เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนก็ดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับ เราก็ดูเกมกันไปนะครับ แต่ก็มาสู้กันใหม่ในเซตที่3นะครับ สาวไทยของเราก็ดูจะสูสีกับเกาหลีใต้นะครับ จนสุดท้ายแล้วสามารถที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ โดยความเด็ดขาดของผู้เล่นเก๋าอย่างชัชชุอรนะครับ และมีการเปลี่ยนเกมเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนวิภาวีลงไปทำให้เกมของสาวไทยก็ดูแตกต่างไปนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สาวไทยของเราเอาชนะได้ในเซตที่3ในข้อผิดพลาดของเกาหลีใต้ก็มีให้เห็นในเซตที่3นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้สาวไทยของเราเอาชนะไปได้ และก็ไปติดตามกันต่อนะครับว่าในสนามที่2ที่บราซิลนี้ ฟอร์มของสาวไทยของเราจะกลับมาได้หรือไม่นะครับ และก็จะทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือน VNL ปีที่ผ่านมาหรือไม่ก็ต้องรอติดตามนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายที่ลงแข่งกับทางเกาหลีใต้ แล้วก็ปิดเซตไปได้ ปิดเกมไปได้นะครับ ได้รับคะแนนไป 3-0 ในตารางคะแนนนะครับ สาวไทยของเราก็จะขึ้นชนะ 2 แพ้ 2 นะครับ อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมีการมาอัปเดตให้แฟนวอลเลย์บอลได้ ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของสถิตินะครับแต่ก็เป็นกำลังใจนะครับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่อย่างน้อยๆก็วันนี้ก็สร้างความสุขให้กับสาวไทยให้กับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่1แมตช์อีกนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญด้วยเพราะว่าต้องการชัยชนะนะครับและสุดท้ายก็ได้มาแบบเต็มๆ3คะแนนเลยก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจนะครับรวมถึงการติดตามช่องของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสมัครสมาชิกและก็ร่วมให้กำลังใจช่องของเราจะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับทั้งมุมมองหรือว่าการวิจารณ์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับในเชิงที่สร้างสรรค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬารอเชียร์กันต่อนะครับในสนามที่2ที่บราซิลเว้นไป1สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าจะเป็นวอลเลย์บอลของทีมชายก่อนนะครับใน1สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาเป็นวอลเลย์บอลหญิงในสัปดาห์ที่2และสนามที่2ของไทยเราก็คือเป็นการแข่งขันที่บราซิลนะครับก็ถือว่าเจอทีมหนักบ้างเบาบ้างนะครับสลับกันไปแต่ในระดับโลก16ทีมนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์อย่างที่บอกไปสวัสดีครับ